นาฟฉัตรนันออกโรงปกป้องแพทณปภาปมวอนพีชานนท์เลิกเช็คมือถือลั่นไม่สาวเราไม่ผิด คนสวยก็มีสิทธิ์เลือก กลายเป็นข่าวครึกโครมว่อนโซเชียล จากกรณีนักแสดงสาวแม่ลูกหนึ่งอย่าง แพทณปภาและแฟนหนุ่มพี ชานนท์ที่ฝ่ายแพทได้เอ่ยปากขอร้องแฟนหนุ่มให้เลิกเช็คโทรศัพท์มือถือของตนเองกลางไลฟ์สด เพราะเธอมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ พร้อมให้เหตุผลว่าหากคนจะไปยังไงก็ไป นอกจากนี้ยังยอมรับตรงๆ ว่าตนเองแอบคุยกับคนอื่นเพราะต้องการ keep connection จนเกิดเป็นดราม่าทัวร์ลงเจ้าตัวยับยับ ว่าไม่ไว้หน้าแฟนหนุ่มคนปัจจุบัน นาฟฉัตรนันปกป้องแพทลั่นคนสวยก็มีสิทธิ์เลือก ล่าสุดทางนาฟฉัตรนันหลานสาวของแพทณปภาได้ออกมาปกป้องแพทถึงประเด็นนี้ โดยเจ้าตัวได้เปิดใจว่า หนูมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลการคบกันไม่จำเป็นต้องไปก้าวก่าย การไปดูไลน์แฟนเราอาจมีอะไรคุยกันมากกว่าที่เขารู้ อาจเป็นไลน์ครอบครัวเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรรู้ หรือเรื่องงานเรื่องการเงินที่ไม่ควรมาก้าวก่ายกันคือนาบไม่เช็คโทรศัพท์แฟน แล้วแฟนก็ห้ามเช็คโทรศัพท์ หนูมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาเป็นประเด็น เรื่องมือถือที่บอกว่าให้พีหนีไป พี่แพทบอกพีแล้วว่า ถ้ารับไม่ได้คือเลิกเลย แต่เขาไม่ไปเอง ผู้ชายกราบเช้ากราบเย็นให้ทำไงก็ไม่ได้ผิดที่พี่สาวเรา เพราะพี่สาวเราสวยคนสวยก็มีสิทธิ์เลือกซึ่งพี่สาวหนูคือไอดอลเลยเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอชม หนูไม่ให้รักหนูห่วงพี่หนูเขาเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กเรสเป็นลูกหลานหนูก็เข้าใจว่าเขาต้องรักลูก แต่ถ้าแฟนหรือใครต้องมาแย่งความรักจากหนูหนูจะห่วงพี่หนูมากหนูจะแอนตี้เหม็นความรักประมาณนั้น เมื่อนักข่าวถามว่าสำหรับพีชานนท์ผ่านเกณฑ์เธอหรือยังนะเผยว่าก็ต้องดูอีกนิดนึง พี่แพทก็ผ่านอะไรมาเยอะยิ่งกว่าแมวก้าวชีวิตอยากให้เขาเจอคนที่ดี ดีในที่นี้คือ support เขาทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆที่หนูเป็นคนดีก็ต้องเจอสิ่งดีๆก็ต้องดูไปอีก คนเราก็วัดกันไม่ได้ว่า1 ปี 2 ปีแล้วผ่านนะ มีอะไรมากกว่านั้นที่ต้องเรียนรู้และศึกษา พีก็อาจเด็กด้วยต้องรอดูว่าถ้าพีอายุมากกว่านี้จะเป็นยังไง เพราะพีเด็กกว่านาฟอีก แล้วพีไม่เที่ยวเลยตัดภาพมาที่นาฟเที่ยวกระจายพีนอนซึ่งเหมือนมันยังไม่ได้ใช้ชีวิตไหม เราก็ไม่รู้เราก็ตัดสินเขาไม่ได้ต้องรอดูเขาต่อไปแต่วันนี้ที่หนูโอเคกับเขาคือ วันแรกที่เขาเข้ามายังไงกับที่บ้านตอนนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้น ก็ต้องดูต่อไปเขาก็ช่วยเลี้ยงเรสเข้ากับเรสได้หนูให้เขาสักประมาณ 80% แต่ถ้าหนูเจอใครที่ support ที่หนูได้และดีกว่า หนูก็จะหาให้พี่หนูเลย